สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารฟุตบอลไทยและก็ข่าวเจลีกนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำคลิปต่อไปหากอยากสนุกเต้นเร้าใจนะครับก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปเริ่มต้นกันที่ ก้องภพสงกระสินนะครับซึ่งเป็นคุณพ่อของเมสซี่เจหรือว่าชนาธิปสรงกระสินธ์เปิดเผยแล้วว่าปีนี้ชนาธิปอาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการย้ายทีมสู่ระดับที่สูงกว่าไม่ในเจลีกก็ต่างประเทศคุณพ่อของชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับแนวรุกทีมชาติไทยเปิดเผยผ่าน เฟซบุ๊ก สำหรับประเด็นที่น่าสนใจนั้นมีคำถามว่าชนาธิปมีโอกาสที่จะมีข่าวดีในปีนี้กับการค้าแข่งกับสโมสรอื่นหรือไม่ซึ่งประเด็นนี้นะครับก้องภพสงกระสินธ์ก็มีการเปิดเผยว่าขอให้เจโชว์ฟอร์มได้ดีแล้วมีข่าวดีอย่างแน่นอนไม่ในเจลีกก็ต่างประเทศภายในปีนี้แหละขอให้โชว์ฟอร์มให้ดีถ้าเกิดว่าถึงวันนั้นนะครับใครที่ได้ฟังพ่อค่อยมาคอมเมนต์กันใหม่ตอนนี้พ่อพูดได้เท่านี้แหละรับรองว่ามีทีมที่ต้องการอยู่ไม่อยู่ในเจลีกก็อยู่ในยุโรปแต่ลึกๆแล้วเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นประเภทแบบ top four ของเจลีกพูดเท่านี้แหละก็คงรู้กันแล้วนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าเจนั้นยังเหลือสัญญาอยู่อีกสามปี สำหรับเจชนาธิปปัจจุบันนะครับกำลังอยู่ในช่วงเก็บตัวของ pre-season กับคอนโซเลซัปโปโรซึ่งฟุตบอลเจลีกเนี่ยจะเปิดฤดูกาลนัดแรกในวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้ สำหรับข่าวต่อไป ยานิกโบรี่นะครับลั่นขอพาสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟ ซี สร้างผลงานให้กระหึ่มอีกครั้งพร้อมขอโทษแฟนบอลที่ไม่สามารถเก็บชัยชนะเหนือตราด เอฟ ซี ได้ ความเคลื่อนไหวของสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟ ซี นะครับที่เกมล่าสุดเปิดบ้านทำได้แค่เสมอตราด เอฟ ซี ศูนย์ประตูต่อศูนย์ทำให้ไม่ชนะใครมาสี่เกมติดต่อกันแต่ทว่ายังคงมี สี่สิบเอ็ด แต้มและก็ยังรั้งอันดับที่สองของตารางโดยตามหลังจากฝูงอย่าง บี จี ปทุมยูไนเต็ด สิบหก คะแนนด้วยกัน ซึ่งล่าสุดนะครับยานิกโวลี่เนี่ยกองหน้าตัวเก่งของทีมเปิดเผยว่าต้องขอโทษแฟนบอลสำหรับเกมที่ผ่านมาพวกเราพยายามอย่างเต็มที่แล้วก็เปิดเกมบุกเข้าใส่คู่แข่งตลอดถึง เก้าสิบ นาทีแต่ไม่สามารถเปลี่ยนโอกาสเป็นประตูได้ทำให้เห็นว่ายังมีข้อผิดพลาดอีกมากมายต้องไปปรับปรุง โบลี่กล่าวทิ้งท้ายในเกมนัดถัดไปนะครับที่พบกับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดผมกับเพื่อนๆต้องกลับไปทำการบ้านให้หนักเพราะอีกหนึ่งนัดสำคัญเนี่ยเราจะต้องทำให้ดีที่สุดเพื่อมาดามแป้งประธานสโมสรและก็แฟนๆการท่าเรือทุกคน สำหรับข่าวต่อไปพาทิตเผยในไทยสนามไม่มีปัญหาผ่านฉลุยแน่ต้องรอคุยสบค เรื่องมาตรการการกักตัวขณะที่โปรแกรมการแข่งขันในเดือนมิถุนายนออกมาแล้วเริ่มวันที่สามมิถุนายนพบกับอินโดนีเซีย ตามที่สื่อเวียดนามรายงานว่าเวียดนามไม่ผ่านหลักเกณฑ์ขอเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในกลุ่ม จี ที่มีไทยรวมกลุ่มด้วย ประเทศไทยมีความเจตจำนงอย่างชัดเจนเพื่อขอมีเจ้าภาพจัดการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกลุ่ม จี จากข้อมูลของสื่อเวียดนามนะครับสอบถามไปยังโจนายพาทิตสุภพงศ์เลขาธิการสมาคมฟุตบอลกีฬาแห่งประเทศไทยซึ่งพ่อบ้านโจเนี่ยได้กล่าวว่าในกรณีที่สื่อเวียดนามลงข่าวนั้นเนี่ยจริงๆแล้วยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเวียดนามจะเสนอตัวหรือไม่สำหรับที่ประเทศไทยนะครับเรื่องของสนามแข่งเนี่ยหรือว่าสนามซ้อมไม่ใช่เรื่องต้องห่วงมีศักยภาพเพียงพออย่างแน่นอนเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันฟุตบอลอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชียนอกเหนือจากที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับแล้วก็มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตแล้วเนี่ยก็จะไปจัดหัวเมืองต่างจังหวัดอย่างบุรีรัมย์หรือไม่ก็สงขลามาด้วยถือว่าเป็นการการันตีศักยภาพของไทยในอีกหลายๆปีส่วนมาตรการการกักตัวของ เอ เอฟ ซี นะครับสำหรับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเป็นไปในทางทิศเดียวกันที่จะขอเป็นเจ้าภาพ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก คือ เอ เอฟ ซี เนี่ยไม่ขอมีการกักตัวหรือกักตัวน้อยที่สุดส่วนเรื่องการนำข้อจำกัดดังกล่าวไปหารือกับศูนย์บริหาร สถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือว่าสบค ว่าจะมีความเห็นอย่างไรต่อไป สำหรับข่าวต่อไปครับความเคลื่อนไหวของทัพนกยูงเมืองเหนือคอนซาโดเรซัปโปโรนะครับซึ่งเป็นต้นสังกัดของเจชนาธิปสงกระสินได้มีการยกพลเพื่อไปเก็บตัวแคมป์ที่สองที่คุมาโมโดล่าสุดนะครับคิมมินแตแนวรับชาวเกาหลีใต้มีการเปิดเผยกับทีมว่าอยากเป็นกัปตันทีม กองหลังชาวเกาหลีใต้นะครับได้เดินทางมาสมทบกับทีมเมื่อปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมาซึ่งล่าช้ากว่ากำหนดประมาณสิบวันเนื่องจากต้องมีการกักตัวตามมาตรการป้องกันโควิดของญี่ปุ่นถึงสองสัปดาห์โดยแนวรับชาวเกาหลีใต้มีการเปิดเผย ตอนนี้ผมอยู่ในสภาพร่างกายที่พร้อม ผมมีความต้องการที่จะมีส่วนร่วมในเจลีกทั้งหมดสามสิบแปดเกมผมอยากเป็นกัปตันทีม คิมมินแตเนี่ยถือว่าเป็นกองหลังที่มีอายุมากที่สุดนะครับเป็นอันดับที่สองรองจากอากิโตะ ฟุกุโมริในแผงแนวรับหกคนส่วนผลงานในซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยนับเฉพาะเจลีกนะครับลงสนามไปทั้งหมดยี่สิบเจ็ดนัด ทำไปหนึ่งประตู สำหรับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลเจลีกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับคอนซาโดเรซัปโปโรเนี่ยจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโยโกฮาม่าเอฟมารินอส ซึ่งจะทำการแข่งขันวันเสาร์ที่ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์นี้เวลา สิบสองนาฬิกานะครับตามเวลาประเทศไทยก็อย่าลืมชมกันนะครับ ครับผมนี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารฟุตบอลไทยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ